ฮาเลลูยาสวัสดีครับพี่น้องครับ ฮาเลลูยา ก็ขอบคุณพระเจ้า ผ่านไปอีก6วัน วันนี้วันที่7วันสะบาโตเรามานมัสการพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้อง
อาเมน
ครับผมเมื่อวานก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน มาพร้อมกับน้า คือเขาจะไปเยี่ยมน้องบอลผ่าตัดที่คริสตจักร อยู่ที่ประโคนชัยเพราะน้องบอลไปพักอยู่ที่โน่นที่ใต้ที่โน่น ก็ มาพร้อมกับเขาก็มาพอดีเขาแวะพาไปหาปลาพี่น้องโอ้ปลาเมื่อวานหามีแต่ตัวใหญ่ปลาบึก เมื่อวาน ได้มา6-7ตัวเขาก็ให้เขาเอาไปเลี้ยงพี่น้องที่โบสถ์ทั้งหมด <laughs> แล้วที่นี่ก็เราขาย เพราะว่าที่โน่นคนที่โน่นก็คนเยอะพี่น้องที่จากโน่นเยอะ คนสมาชิกเยอะมากก็เลยให้เขาเอาไปหมดเมื่อวานก็ขอบคุณพระเจ้าก็วันนี้ก็มาพร้อมมาครบ3คน น้องอาร์ตตามมาทีหลัง ก็จริงๆแล้วอยากให้น้องอาร์ตนะมาแบ่งปันสักนิดหน่อยก็ แต่ก็ไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไร ขอบคุณพระเจ้า
ได้อยู่ยังมีโอกาสอยู่ยังกลับใจทันอยู่
ก็ ขอบคุณพระเจ้า ก็ ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่มา นมัสการพระเจ้าได้ก็อยู่ ก็รถ ตอนนี้ไม่มีรถใช้พี่น้องก็ ยังอยู่ที่อู่อยู่ ก็บางอาทิตย์ก็ พากันขับมอไซค์มา เมื่อวานก็มากับพี่น้องมากับน้าอู พอดีมอไซค์ก็ให้น้องอาร์ตขี่ตามหลังมาก็มาก่อน ก็ คาดว่าน่าจะเสร็จอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จ ขอบคุณพระเจ้าขอพี่น้องอธิษฐานเผื่อด้วยเผื่อได้คันใหม่ จริงๆแล้วอยากได้คันใหม่พี่น้อง ฮาเลลูยา <laughs> ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาเนาะเพราะว่าเราเดินทางไกลพี่น้องคันเก่ามันกินน้ำมันเยอะพี่น้อง10กิโลลิตร CRV รถรุ่นเก่า10กิโลลิตรแต่ขอพี่น้องอธิษฐานเผื่อด้วยเผื่อจะได้คันที่มันประหยัดประหยัดหน่อยเผื่อจะได้มารับใช้พี่น้องจะได้พาพี่น้องเข้าโบสถ์พี่น้อง มานอนที่นี่ตื่นเช้ามาพอรับพี่รับน้องมาเข้า มานมัสการพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้า เราพี่น้องจริงๆแล้วผมมีภาระใจ ก็อยากพี่น้อง อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่มาคริสตจักรไม่ได้ เพราะอะไรก็อย่างเหมือนที่ไอ้ แม่อ่อน แบ่งปันหนุนใจมันมีปัญหาหลายอย่างที่พี่น้องเรามาร่วมสามัคคีธรรมไม่ได้เพราะว่า หลายอย่างก็มีบางคนก็มีข้ออ้างว่านู่นนั่นนี่ไม่มีเวลาทั้งที่เวลาพระเจ้าก็ให้เรา24ชั่วโมงเท่ากันพี่น้องแต่ที่จริงแล้วมันติดอยู่ที่เรา คือมัน จริงแล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องก็ แล้วหลายเรื่องหลายอย่างเราส่วนใหญ่เราจะเอาภาระของเราไปแบกไว้กับโลกมากเกินไปมันทำให้เราหนัก เราเลยแบกภาระหนักพระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตพระเยซูว่าให้เรานั้นยกภาระ ไว้ที่กางเขนของพระองค์ อาเมนเนาะ เพราะฉะนั้น เมื่อก่อนผมก็เป็นหนุ่มสาวโลกแต่เมื่อเชื่อพระเจ้าพี่น้องโอ้ยเบาสบายเลยไม่คิดมาก เราทำมาแล้วตั้งเยอะแยะตั้ง50เกือบจะ60ปีแล้วพี่น้อง มันก็ยังเหมือนเดิม แต่เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าพี่น้องเชื่อไหม บางสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างมันทำให้เราเนี่ย มันไม่วิตกกังวล มันทำให้เรามันทำอะไรมันมีอิสระ มากขึ้น เราไม่ต้องไปทำดีอะไรมากมายเพื่อที่เราจะได้ ไปขึ้นสวรรค์หรือไปทำบุญทำอะไรโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องมันกฎของมนุษย์มันตั้งกฎขึ้นมาเองเยอะแยะมาก คือกฎของพระเจ้ากฎของพระเยซูไม่ได้มีกฎอะไรมากมายพี่น้องมีอยู่2ข้อเอง รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดสุด แล้วก็ข้อที่2ก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ถ้าเรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแล้วได้เรารักพี่น้องได้เราจะไปขโมยของพี่น้องไหมพี่น้อง เราก็จะไม่ไปขโมยเนาะ ถ้าเรารักพี่รักน้องรักกันเหมือนรักตนเองเราจะไม่มีชู้มีอะไรเหมือนคนทั่วไปที่เขาไม่รู้จักไหมพี่น้อง มันคนมาเรามารักกันด้วยใจเนาะเราจะไม่ทำผิดบาปต่อกันนี่คือ2ข้อที่พระเยซูที่พระเจ้าให้กับเรา มันง่าย ถามว่าต้องถามตัวเองด้วยว่าแล้วเรารักเพื่อนบ้านได้ไหมล่ะ ถ้าเรารักเพื่อนบ้านได้ให้เกียรติพี่น้องเพื่อนบ้านคนที่อยู่ข้าง อยู่ใกล้กันได้เราพี่น้องเราไม่มีคนเกลียดเราหรอก เราก็จะไม่ไปนินทาเขาเราก็จะไม่ไปอิจฉาเขาเราก็จะไม่ไปขโมยของเขา มันคือมันเราเชื่อพระเจ้าพี่น้องมันง่าย มันง่ายแต่ถ้าทางเก่าทางเดิมพี่น้อง5ข้อยังไม่ได้เลย5ข้อเนี่ย พี่น้องว่าได้ไหมล่ะ ไม่ได้5ข้อแค่ผิดข้อเดียวก็เริ่มใหม่ตลอด ยิ่งถ้าเป็นอยู่ในทางธรรมอยู่ในทางสงฆ์จริงๆแล้ว227ข้อนี่ พี่น้องผิดข้อหนึ่ง เริ่มใหม่หมดบาปตลอด เพราะเราเชื่อพระเจ้ามันง่ายที่ว่ามันง่ายคือมันเรามัน ทำผิดแล้วเราสารภาพต่อพระเจ้าได้เรากลับใจได้พี่น้องไม่ใช่ทำผิดแล้วทำผิดอีกแต่ว่าการทำผิดนั้นทำให้เรากลับใจสารภาพความผิดบาปของเรามีความละอายต่อบาปที่จะไม่ทำอีกต่อไป อาเมนนะครับเนาะ ฮาเลลูยาก็ มันมีเรื่องหลายเรื่องอยากจะแบ่งปันพี่น้องแต่ก็มัน ก็แบ่งเวลาให้อาจารย์เมื่อพี่น้อง ฮาเลลูยาของพระเจ้า มีอะไรเอาพี่ให้คุณแม่แบ่งปันต่ออะไร
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะก็ หลายเดือนแล้วนะคะที่เราได้ ตกลงกันว่าสงกรานต์เราจะมีช่วง ถวายพิเศษสำหรับพระเจ้านะคะแต่ไม่ได้บังคับพี่น้องนะคะแต่ก็ให้เราพิเศษนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะถวายพิเศษสำหรับประตู ของคริสตจักรของเรานะคะเพื่อ จะ ให้เป็นพระพรทุกๆคนนะคะไม่ใช่เป็นผู้ใดผู้หนึ่งนะคะก็จะช่วยๆกันเพราะว่า อาจารย์ได้มาติดตั้งแล้วประตูนะคะก็ ให้พี่น้อง เราได้ปรึกษากันแล้วว่าช่วงสงกรานต์เราจะ มีช่วงถวายพิเศษแล้วก็ให้พี่น้องทุกคนที่จะเตรียมมานะคะแต่ไม่ได้บังคับนะก็เป็นไปตาม พระพรของแต่ละครอบครัวนะคะก็ให้พี่น้องที่จะถวายพิเศษกับพระเจ้าในวันนี้เพื่อเราจะเสริมสร้างคริสตจักรของเราให้ดูสวยงามนะคะเพราะว่าอีกไม่นานเราก็จะมีพี่น้องมากมายที่จะเข้ามาในคริสตจักรของเรานะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้แล้วก็ ขอเสริมนิดนึงนะคะขอบคุณพระเจ้าของเราในวันนี้สำหรับ การร่วมสามัคคีธรรมก็คือ พระเจ้าบอกว่า ให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนหรือหลังคะ ก่อนนะคะก่อนเพราะว่าความทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์จะเป็นผู้ที่จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ ไม่มีนะคะช่วงมีอีกไหมคะ ถ้าจะอ๋อขอบคุณแม่แสงจันทร์นะคะก็เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ฮาเลลูยาพี่น้องก็อยากจะแบ่งปันเนาะและ ที่ได้ไปค่ายสัมมนาผู้นำด้วยกันเนาะที่อุบล ก็ หัวข้อให้เราสามัคคีธรรมกับพระเจ้า การสามัคคีธรรมนี้พระเจ้าก็บอกเราไว้ตั้งนานแล้วนะพี่น้อง พระเจ้าก็เป็นหนึ่งเดียวกับ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าก็ อธิษฐานกับพระบิดา ก็ขอบคุณพระเจ้านะที่ พระเจ้าให้เราเรียนรู้ในการสามัคคีธรรม สามัคคีธรรมก็คือให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง และให้เรารักซึ่งกันและกัน พี่น้องเราเป็นลูกของพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่จะใหญ่ยิ่งกว่านี้แล้ว ให้เราที่จะรักษากฎเกณฑ์ กฎบัญญัติของพระเจ้าเพื่อชีวิตของเราจะสะอาดจะบริสุทธิ์ และเราเข้าใจถึงการล่อลวงต่างๆ บางครั้งเราไม่เข้าใจตนเองเนาะ เราก็เอาตัวเองนำหน้า คิดว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถแล้วล่ะ แต่จริงๆแล้วเราทำอะไรทำตามใจตัวเองนี่แหละ
เชื่อ
คือการรักสบายเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่เราไม่ สามัคคีธรรมกับพระเจ้า เรามีข้อแม้ข้ออ้างมากมาย ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องตื่นเช้ามา โอ้ข้าพเจ้าก็ ลุกขึ้นมาอธิษฐานกับพระเจ้าเนาะ อยากจะมีชีวิตใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์เนาะอยากจะเกิดผล อุดมที่พระคัมภีร์บอกไว้ว่าถ้าเราใกล้ชิดกับพระเจ้า พระเจ้าก็เป็นเถาองุ่นเราเป็นแขนง ถ้าแขนงไม่ติดกับเถาฉันใดเราก็จะไม่เกิดผลฉันนั้น ก็พยายามตัวเองเนาะ คือให้เราเข้าใจถึงพระคำของพระเจ้าแล้วก็ ให้เราเข้ามา <coughs> ปฏิบัติ น้อมนำพระคำของพระองค์ในชีวิตประจำวัน เรามีเป้าหมายอะไรในชีวิตหนึ่งวันหนึ่งวัน เราต้องดูให้รู้ว่าเราต้องไป ทำอะไรก่อนทำอะไรทีหลังเนี่ย และเราไปทำอะไรนี่ทำตามเนื้อหนังเราไหม
ที่ไปดูไปเจอ
หรืออยู่ในการทรงนำของพระเจ้า
ไป
ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง ในชีวิตประจำวัน
มีแต่คนนั่ง ที่ผมอยู่ที่
เราไม่คาดฝันเลยว่าเราต้องไปเจอกับอะไรเรื่องที่เราไม่
นะ
ประสงค์จะเกิดขึ้น
เนี่ย
มันก็เข้ามา
เราฟังที่
เราก็วางใจกับพระเจ้าว่า เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นี้พระเจ้า ให้เราเลือกปฏิบัติว่ามันถูกต้อง มันอยู่ในความจริงของพระเจ้าหรือว่า เราทำตามเนื้อหนังของเรา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เราได้เรียนรู้
หานั่ง
ถ้าเราอยู่ร่วมกันสามัคคีธรรมกันแล้ว
อยู่นี่ดู
พระพรก็จะไหลมาเองในชีวิตของเรา
กินไม่ก็
ก็ให้เรารอคอยพระองค์บางครั้งเราก็ เหมือนกับว่าไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าเหมือนก็ไม่ได้รับคำตอบ ก็ขอบคุณพระเจ้าในการเดินติดตามพระองค์ อย่าให้เราสนองเนื้อหนังเหมือนกับเรา อยู่ในความบาปแต่พระเจ้าปรารถนาให้เรามีชีวิตที่สะอาดชีวิตที่บริสุทธิ์ ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าแล้วเนี่ย พระเจ้าก็จะให้เกิดผลในชีวิตของเรา พระเจ้าก็พอพระทัยในชีวิตของเรา เราก็อยู่อย่างสุขกายสบายใจ เราก็ได้รับชัยชนะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า พี่น้องคนฝ่ายโลกเนี่ยก็แสวงหา ร่ำรวยเงินทองเกียรติยศศักดิ์ศรี แต่สิ่งเหล่านั้นมันอาจได้มาได้แต่เราก็ คือเราเอาไปไม่ได้ด้วย แต่พระเจ้านั้นให้เรามี สมบัติล้ำค่าที่เราเชื่อฟังพระเจ้านี่แหละ มันจะติดตามเราไปทุกหนทุกแห่ง ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เป็นลูกของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงชี้ทางสว่าง ให้เราได้เรียนรู้ให้เรานำมาใช้ ก็ขอบคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยานะครับช่วงท้ายเรา ถวายทรัพย์ด้วยกันนะครับพิธีกรลืมออกมานะครับเอเมน เราถวายทรัพย์ด้วยกันนะครับการถวายไม่ใช่การเรี่ยรายหรือไม่ได้การทำบุญนะครับแต่เป็นการที่เราจะถวายเพื่อแสดงถึงการเชื่อในพระเจ้าและการนมัสการพระเจ้าอย่าง ด้วยชีวิตของเราและเรานำสิ่งที่มาจากชีวิตนั้นถวายแด่พระเจ้านะครับส่วนหนึ่งคือเราก็ถวายเงินเพื่อนมัสการพระเจ้านะครับเราร้องเพลงนี้ด้วยกันครับในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูผีร้ายจะต้องหนีไป เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้ เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย เอเมน เราอธิษฐานเผื่อทรัพย์นี้ด้วยกันเนาะ นะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับทรัพย์ที่พระองค์ทรงประทานแก่เราทั้งหลายพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรทรัพย์นี้ให้เกิดผลสูงสุดต่อพระราชกิจและคริสตจักรของพระองค์และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรทุกหัวใจและทุกมือนั้นเขาจะยื่นถวายด้วยความเต็มใจและด้วยหัวใจที่ ต้องการที่จะนมัสการพระเจ้าแต่ไม่ใช่ด้วยความคิด ที่ผิดไปพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้เขาทั้งหลายนั้นที่จะมีความสันติสุขอย่างเต็มล้นในจิตวิญญาณและร่างกายของเขาพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับทรัพย์นี้ที่มาถึงคริสตจักรเพื่อพระราชกิจของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พี่น้อง อากาศร้อนแต่เรา ไม่ถึงกับใจร้อนกว่าอากาศเห็นไหมครับ ถึงจะข้างนอกจะ40องศาแต่ข้างในนั้น ดู25องศาเอเมนเนาะครับ เอเมนนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่น้องเราไปตามหาสมบัติกันใช่ไหมเราบอกว่าสิ่งล้ำค่าที่โลกนี้ให้ค่าและวันนี้ อาทิตย์ที่ผ่านมาเราศึกษาเรื่องสิ่งล้ำค่าในชีวิตนะครับแต่อยากจะบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาสรุปความก็คือว่าเราทุกคนเป็นสิ่งล้ำค่าของพระเจ้า ไม่อยากจะบอกว่าเป็นสิ่งล้ำค่าของพระเจ้า เพราะเราไม่ใช่ของนะครับ เป็นสิ่งล้ำค่า ที่พระเจ้าทรงให้คุณค่าที่สุดนะครับ แล้วเราจะใช้ชีวิตที่มีค่าหรือล้ำค่าได้อย่างไรนะครับ เป็นไม้เอกนะครับ ไม่ใช่ไม้โทนะครับ แต่บอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสรุปได้ว่าถ้าเรามีความยำเกรงพระเจ้าเราจะ ดูเป็นคนที่มีคุณค่าและล้ำค่าในสายพระเนตรพระเจ้า และความยำเกรงพระเจ้ามาจากไหน ก็มาจากการที่เราเองเชื่อฟัง พระคัมภีร์ อาเมนไหมครับ เชื่อฟัง พระบัญญัติของพระเจ้า และยังมีติดห้อยอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ารับฟังการตักเตือน เราจะกลายเป็นคนที่มีคุณค่า มาก อาเมน และ เรียกว่ามีพระคัมภีร์ที่ ยกตัวอย่างเขาเรียกว่าได้สุดใจก็คือว่า พระเยซูเตือนเลยว่าอย่าเอาของล้ำค่า ให้กับสุกร เพราะว่าอะไรครับ มันจะเอาไปเหยียบย่ำแล้วก็ ให้กลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าไปในที่สุด ถ้ามีพี่น้องไม่เชื่อก็ลองถอดสร้อยคอทองคำสัก 2-3 เส้นใส่คอให้หมูนะครับ แล้วหมูมันจะเอาไปทำอะไรครับ เอาไปเกลือกคลุกกับ อึของมันเองนะครับ ก็บอกว่าอยาก มีความหมายก็คือว่าถ้าในบางครั้งในกรณีที่คนที่ตักเตือนไม่ได้ก็เป็นคล้ายกับ หมู เพราะว่าคำตักเตือนโดยพระวจนะคำของพระเจ้าคือสิ่งล้ำค่าในชีวิตที่จะทำให้เขานั้นมีชีวิตที่ล้ำค่ามากขึ้น ฉะนั้นวันนี้เรามาคริสตจักรของพระเจ้า เราอาจจะมารับพระวจนะคำของพระเจ้า พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นทั้งคำตักเตือน เป็นทั้งการเรียนการสอน เป็นทั้งการชูใจ เป็นทั้งการให้กำลังใจ เป็นทั้งให้แง่คิด เป็นทั้งอุปมาอุปไมยสำหรับการมีชีวิตที่ดีขึ้น ล้ำค่าขึ้นนะครับ 14 เมษาก็เป็นวันที่เรียกว่า วันสงกรานต์ของไทยด้วยใช่ไหมครับ สงกรานต์ แล้วก็วันสถาบันครอบครัวด้วยนะครับ แล้วในธีมของปีนี้เราก็มีคำว่าสามัคคีธรรมเป็นเหมือนกับหมุด แล้วก็เป็นเหมือนธีมตลอดทั้งปีที่เราจะสามัคคีธรรม ในช่วงครึ่งปีแรกเราก็จะสามัคคีธรรมกับพระเจ้านะครับ และสามัคคีธรรมกับพี่น้อง และวันนี้ในฐานะที่เป็นสถาบันครอบครัว ก็เราก็จะมาเจาะลึกเรื่องของการสามัคคีธรรมกับครอบครัวนะครับ